Silver Director Recognition. New Silver Director.
และความสำเร็จในลำดับถัดไปนะครับ ขอเชิญท่านร่วมแสดงความยินดีกับ Silver Director ประจำปี สองพันสิบเก้า ครับ Silver Director เป็นตำแหน่งที่มีรายได้เริ่มต้นที่ สามหมื่นสามพัน บาทต่อสัปดาห์ หรือ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน บาทต่อเดือน โดยทำคะแนนคอมมิชชั่นที่ หนึ่งพัน ซี วี พี ใน หนึ่ง สัปดาห์ครับ
โดยรายชื่อของ Silver Director นะคะ มีมากมายหลายท่านเลยค่ะ ท่านแรกคุณกิติยามณีเชษฐา คุณจารุภาตังสิพงกุล คุณชวลิตวันสิริ คุณทิติยามณีเชษฐา คุณธีรดาคณพิษ คุณนุกูลติยวรบุตร คุณประสานไมยะ คุณปริวดาจงนาฏกลาง คุณวรรณรินทร์สิริพงศ์วุฒิกร คุณวรินทร์ตันสุหัส คุณสถิตพรกีฬาแปง คุณสมสนิทธรรมมงคลชัย คุณสุขวสาธมังรักสัตว์ คุณอัมพรศรีเที่ยงธรรม และคุณสมชายโตวนบุตรค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยครับ